กับรถ สิบ ปีที่น่ามองน่าใช้ เขาเรียกว่าอึดถึกทนนะค่า maintenance ถูกนะเป็นตัวสำหรับคนที่จะเริ่มต้นมีรถนะครับคันแรกนะหรือว่าเอาไปหัดขับ สวัสดีครับผมเนนะครับรถบ้านพลอยขวัญที่หนึ่งเรื่องรถมือสองนะครับวันนี้กับ Toyota Vios นะครับตัว J สองพันสิบ นะกับช่วงคันนี้แหล่ะพี่เชื่อผมกับรถ สิบ ปีที่น่ามองน่าใช้ เขาเรียกว่าอึดถึกทนนะค่า maintenance ถูกนะเป็นตัวสำหรับคนที่จะเริ่มต้นมีรถนะครับคันแรกนะหรือว่าเอาไปหัดขับผมแนะนำเป็นตัวนี้นะครับว่าเป็นรถ สิบ ปีที่ยังมีเสน่ห์เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งเลยทีเดียวนะครับไฟนะฮะไฟหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบธรรมดา ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัว J เนี่ยออปชั่นหรือไฟเนี่ยก็จะเป็นแบบหลอดธรรมดา ค่าก็เรียกว่าซ่อมบำรุงค่า maintenance ถูกมากๆหลอดหนึ่งร้อยกว่าบาทนะครับ ส่วนในส่วนสปอตไลท์เนี่ยไม่มีมานะครับแต่เราซื้อเสริมได้นะชุดหนึ่งพันกว่าบาทเอาไปแต่งเพิ่มได้นะก็ถือว่า โอเคแต่ตัวนี้เป็นตัวเดิมๆไม่มีอะไรนะครับในส่วนตัว J เนี่ย เดิมออกห้างมาจะไม่มีแม็กตัวนี้จะได้แม็กมาแล้วนะครับเจ้าของเดิมใส่แม็กมาก็รูปร่างหน้าตาสวยงามนะครับ กระจกมองข้างนะครับก็เป็นสีเดียวกับตัวรถแต่ตัวนี้นะครับเป็นระบบปรับมือนะฮะปรับจากข้างใน ใช้เป็นคันโยกนะครับตัวนี้ก็เป็นคันโยกแต่ถ้า เราไม่สะดวกที่จะใช้อ่าเมนวลแบบนี้ ของเก่ามีครับชุดหนึ่งสองสามพันบาท สามารถเอามาติดตั้งได้เป็นระบบไฟฟ้าได้เลยนะครับเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราจะใช้ตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าคุณใช้ไปอีกสิบปียี่สิบปีกระจกตัวนี้ก็จะไม่พังถ้าไม่ไม่โดน ตัวผลักแต่ผลักเนี่ยมันก็จะไม่หักนะครับมันจะผลักไปได้เลยนะฮะพับตัวนี้เป็นเมนวลทั้งหมด ความเป็นเมนวลจะอึดถึกทนระบบเบรกนะระบบเบรกน่าจะเป็นดิสหลังดำแต่มีระบบเบรก เอ บี เอส มาด้วยนะตัวกระจายแรงเบรกอะไรต่างๆมีตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะออปชั่นด้านท้ายนะตัวนี้ได้สปอยเลอร์นะเจ้าของเดิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม นะไฟท้ายนะก็ตัวนี้ก็จะเป็นลายใหม่นี่เป็นตัวไม่ได้เชนแล้ว มีติดตั้งนะเซ็นเซอร์ถอยมาให้ด้วยอันนี้จากเจ้าของ เดิมนะครับก็ถือว่าโอเคนะไฟเบรกดวงที่สามมีนะครับอยู่ข้างในฟิล์มจะมืดไปหน่อยก็อาจจะมองไม่เห็น พื้นที่ในการเก็บสัมภาระนะตัวนี้ ก็จะถือว่ากว้างนะครับ ถือว่าใส่กระเป๋าเดินทางก็เดินทางไปไหนเนี่ยก็สะดวกสบายนะครับ ข้างล่างลงไปก็จะเป็นพื้นที่เก็บยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะครับ ก็ถือว่ามีมาครบนะ ด้านท้ายนะครับ ก็จะไม่มีอะไรเพราะว่ารถตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่เป็นตัว low ก็ไม่ถือว่า low สุด เพราะมันเป็น J เอ บี เอส ถ้า J ตัว J ไม่ เอ บี เอส เนี่ยเป็น low สุดนะครับ ตัวนี้จะเป็น J เอ บี เอส แล้วก็ถือว่าเป็นตัวขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ ในส่วนภายใน เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ผ้าจะเป็นสักหลาดนะ กระจกไฟฟ้ามีทั้งสี่บานนะครับ ภายในด้านหลังก็จะมีที่นั่งมีหมอนรองมีอะไรต่างๆ มีกล่องเก็บของนะฮะ ที่วางแก้วน้ำนะครับ ตัวพวกอุปกรณ์พวก power outlet อะไรต่างๆ ข้างหลังไม่มี ยู เอส บี charge อะไรพวกนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวประหยัดนะครับ ก็ถือว่าโอเค ในส่วนด้านหน้า โซนหน้านะฮะ ก็จะมี control switch กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานนะครับ มีระบบอ่าล็อกล็อกประตูนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น central lock เลยนะครับ พร้อมกุญแจรีโมทด้วย มีปุ่มล็อกกระจกไฟฟ้านะฮะอ่าสามบานนะครับ ในส่วนภายในนะครับ ตัวนี้เนี่ยตัวคอนโซลนะครับ คอนโซลก็ จอมาตรวัดต่างๆ จะอยู่ตรงกลางนะครับ อยู่ด้านกลางนะครับ ก็จะมี วัดวัดวัดรอบความเร็วแล้วก็เป็นหลักไมล์ บอกตำแหน่งเกียร์นะครับ ส่วนแอร์แอร์ก็จะเป็น manual นะฮะปรับบิดเอานะครับ แล้วก็จะมีตัวปรับแอร์สูงต่ำเครื่องเสียงเนี่ยก็จะเป็นเครื่องเสียงติดรถมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ ซี ดี นะเป็น ซี ดี ซิงเกิลนะฮะแผ่นเดียวนะครับ ไม่มีไม่มีอ่าไม่มีตัวเก็บนะครับ ส่วนด้านหน้านะฮะก็จะมีปุ่มนะ power outlet ตรงนี้นะครับ ตรงอ่า ขาเบรกมือนะฮะคันเบรกมือตรงนี้นะครับ จะมีตัว power outlet ให้อยู่นะครับ เกียร์นะครับ เกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ เป็นเกียร์ ซี วี ที นะ ปรับรถแล้วก็ปรับ มี สอง แอล มี L ก็ทดเกียร์ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคกล่องเก็บของนะฮะเก๊ะเก็บของแล้วด้านซ้ายนี่ก็จะมีที่ตำแหน่ง วางเครื่องดื่มทั้งซ้ายและขวานะครับอ่ะขวานะครับมีให้หมด นะอ่ะก็จะมีกล่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มีอะไร พวงมาลัยอ่ะปรับได้นะครับ ขึ้นลงนะครับ สูงต่ำไม่ได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นชุดอ่าควบคุมไฟหน้าแล้วก็ปัดน้ำฝนนะครับ นะก็จะมีอยู่เท่านี้นะระบบความปลอดภัย Airbag มีนะครับ มีด้านหน้าสองคู่นะครับ คือตำแหน่งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารนะครับบังแดดก็มีแต่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่ามันเป็นตัวประหยัดนะไฟในเก๋งอะไรพวกนี้ทุกอย่างใช้ได้หมด ไฟกลางนะไฟประตูพวกนี้ใช้ได้โอเค ในส่วนเก๊เก็บของก็จะมีเล็กๆนะครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ อ่ะด้านหน้านะรถมีชนไหม รถบ้านพลอยขวัญของเรานะจะบอกเลยว่ารถเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอันนี้เราการันตีนะผมการันตีให้เลยว่าไม่มีแน่นอนระบุในสัญญาให้ลูกค้าได้เลยนะครับส่วนเครื่องตัวนี้นะเจ้า Vios ที่ผมแนะนำว่ารถสิบปีตัวนี้น่าใช้น่ามองเพราะอะไรเครื่องนะมาเลยค่ะรหัส หนึ่ง เอ็น แซด นะครับตั้งแต่ Vios ตัวแรกปี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ขยับเข้ามาจนถึง เรียกว่าเกือบเวอร์ชั่นสุดท้ายเลยตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี พร้อมเกียร์ ซี วี ที เรียกว่าขับขี่ปราดเปรียวนะครับประหยัดค่า maintenance โคตรถูกต้องใช้คำนี้เลยโคตรถูกถูกมากๆนะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง อ่าประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทนะเกียร์น้ำมันเกียร์ก็ไม่กี่ร้อยนะครับในการบำรุงรักษาเนี่ยถือว่าถูกมากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้ตัวหนึ่งนะสำหรับลูกค้าที่ มองหา อาจจะขยับจากมอเตอร์ไซค์หรือว่าเพิ่งจะไปทำงานหรือจะหัดขับนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่น่าใช้มากๆราคาไม่ได้แพงมาก สองแสน กว่าบาทนะครับถ้าคุณไม่ติดยึดกับรูปโฉมนะต้องบอกว่าตัวนี้รถสิบปียังมีความนิยมอยู่ยังมีคนที่มองหาอยู่ค่อนข้างเยอะแล้วก็บอกว่ารูปโฉมเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ได้ขี้เหร่นะเอาไปปรับแต่งอีกนิดหน่อยคุณใช้ได้อย่างสบายๆนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนที่แนะนำนะลูกค้าก็ต้องตัดสินใจดูรถเก่าไม่ได้น่าเกลียดอะไรมากมายนะครับเก่าใหม่คุณต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกๆ หนึ่งหมื่น โลเหมือนกันนะครับผมจะบอกให้ ค่าบำรุงรักษาไม่ต่างกันรถเก่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับเก่ามากก็ไม่ได้น่าเกลียดก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าใช้ผมก็ฝากไว้แล้วกัน สำหรับ ราคาคันนี้นะครับ Vios สองพันสิบ ตัว J นะครับออโต้ รถบ้านพลอยขวัญของเราเสนอขายที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสนใจก็ติดต่อมาที่ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 นะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดต่อนะการแจ้งเตือนของรถบ้านพลอยขวัญของเรา ส่วนวันนี้นะผมและก็ทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีครับ